อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาเลียวตาลาว วันนี้ผมมาเจองานอีกงานหนึ่ง เป็นโอกาสที่ดีมากเลย เพราะว่าเป็นงานที่ไม่เคยเจอมาก่อน เพราะว่านานแล้ว ประเพณีเป็นประเพณีทาง ฝั่งเขมรเขาเนาะเป็นประเพณีทางจังหวัดศรีสะเกษในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ประเพณีอยู่ที่หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ แต่ตั้งแต่มาอยู่นี่สามสิบห้าปียังไม่เคยเจอประเพณีมาก่อน ประเพณีผมเคยเห็นอยู่ที่แถวจังหวัดหนองบัวลำพู หนองคายอุดรกาฬสินธุ์ในแถวนี้พวกขอนแก่นอะไรทำนองนี้ มันเป็นประเพณีอีกประเพณีที่เคยเจอมาตั้งแต่สมัยนั้นสามสิบกว่าปีเพิ่งมาเห็นนี่แหละที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ก็เลยถือโอกาส ดูประเพณีก่อนว่าเป็น มันใช่ประเพณีที่เคยเห็นมาก่อนไหม เอฟ ซี ทุกคนที่ใครเห็นดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาดูว่ามันคืออะไร ใช่ประเพณีที่ผมเคยเห็นมาก่อนไหม ประเพณีนั้นก็คือในจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรหนองคายขอนแก่นอะไรทั้งนี้ ทางบ้านเราเขาจะเรียกว่าอ้อเล่นอ้อเนาะ แต่ทางนี้เขาจะเล่นอะไร ตะติงโมงหรือว่าแม่มดอะไรทำนองนี้แหละ เป็นประเพณี วิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขา ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย เขาเล่นอ้อนั่นแหละก็คือแม่มด บ้านเราก็ ก็คือเรียก เรียกอ้อแต่แถวนี้ก็แม่มด ประเพณีเป็น ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมันน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกัน เนาะ อีกคนหนึ่งเขาก็เรียกว่าตาติงมงอะไรนี่แหละ ส่วนมากเขาจะใช้สีซอแต่ทางบ้านเราจะใช้แขนเป่า ที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่สมัยสามสิบกว่าปี แต่เพิ่งมาเจอนี่มันน่าจะอันเดียวกันคล้ายๆกัน แต่ทางนี้ เพราะว่ามันหายไปนานแล้วประเพณีเพิ่งมาเจออยู่ที่นี่แหละ ที่ที่หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ พอดีเขาจัดอยู่ข้างๆนี้ <coughs> เป็นเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์หรือว่ารักษาคนป่วยอะไรทำนองนี้แหละ เนาะบ้านเราก็เป็นอ้อ อ้อก็ ก็คล้ายๆเหมือนกันนั่นแหละ มันจะจริงหรือเปล่าว่า มันใช่ไหมประเพณีประเพประเพณีเดียวกันไหมประเพณีเดียวกันไหม ที่เขาเล่นกันนี่ นะผมก็ว่าน่าจะใช่แหละ เมื่อสามสิบกว่าปีผมเคยเห็นอยู่ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเคยมีทางบ้านเขาก็เรียกอ้อเพราะว่าทางนี้เขาเรียก แม่มด รักษาคนป่วยอะไรทำนองนี้เนาะ <coughs> เอฟ ซี ใครเคยเห็นประเพณีมันก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่ามันมันคืออะไรประเพณีอะไร วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ ยังดั้งเดิมอยู่ ยังยังรักษาประเพณีเก่าๆเอาไว้อยู่ อยู่ แต่ก็ยังมีเยอะนะหลายๆอย่าง เกี่ยวกับ ประเพณีในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการรักษาไสยศาสตร์อะไรทำนองนี้เนาะ เราก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ เราไปดูกันปะผมจะพาไปดู
ស្រីបងបងស្នងហើយថានាងបីអើយពេលវេបងស្នងស្រីបងបងស្នងបានពេលវេមានបាទហើយគួយណែកំសែងដែលបងកំប្លែងណែកំសរអើយអើយដែលបងថាអញយាយណែបងគ្នាបងអើយពីយើងថាអញយាយណែបងគ្នាអើយ ស្រីបងស្ដាយមកវិញស្ដាយអូយស្រីបងថាបងស្ដាយ ตรงยางดำมนกระหม่อมบางหัวเกี่ยวต้องดำจอยยังโดนยายดำมนกระหม่อมบางหัวเกี่ยวต้องดำจอยยังนางอายดำเอ้ยกระหม่อมบางหัวตกก้อยใส่สนาม ถ้ากูลันดานลืมเองกระทานเอ้ยลันน้อยลืมเองไรไรยางกันเลยกระหม่อมบางหัวเราจะนาลันลวง มันเลยยายข้างข้างกระหม่อมบางหัวไม้บางนังบาง លេខណាឡើយអានលងក្រមុំបងមួយបងណានងបាន បងមួយរងไว้ใส่ลงคนที่ลายโตกน้องกระหม่อมบางวิรีบานบางบางน้ำเป็นโกวายคนใบกระหม่อมบางวิเมียนจะน้อยไม่ตามรีบบานได้บางบางกระหม่อมบางวิบางเราสองชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระหม่อมบางคนใส่เขาจันเลียวใส่กันดอนสบายเลียวกระหม่อมบางคนเจ๊งเราดำนาด บอกว่าลอยปีไทย ลาโดดปราสาท จึงเรา เดียนเนียงบังดงกระบอกสนองอันตรุยางกระบมบางวุ้นสวยน้องตรุยาง ลูกเอาไว้ข้างบางกระบมบางวุ้นใส่บ้านปีนา มันมองเอ็นปีกระบมบางวุ้นใส่บ้านปีตา ลงบ้านนายปีนา กระบมบางวุ้นลาตรงเรียมนาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลอยบางอี กุลเนียงเนียงแสงกำสันมองบางวุ้มันเดินเนียมตุน ที่ยเนียงเต้า บอมบางวุ้ลอยบางอี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บางวันโลกีวัดกระหม่อมบางวุ้มันวันจีโม บางวันงา อาเตียนเนียง จู อาเตียนนายจูกระหม่อมบางวุ้ว่าเตียนลมจู รักนายจูกระหม่อมบางบัดนี้มันลุกลอย สว่าแม่ก็ลอยโอ้กระหม่อมบางโยสกหน่อยคอยบางทีมันในโลกลอยกระหม่อมบางลุกลอยพูดลองกรา แน่ ลงไปเลี้ยงลูกแสกระบมบางบันบันแม่บังกอ มาสิวันแน่ ใส่ ใส่ไว้เนียงมัน ต้องต้องเนียง กระมันกระบอมบางวันมาเตสนาวกิน ต้องแม่บาง ไปเนียงไว้ไว้กระบอมบางไว้มาต้องซื้อแก่